สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดาpetcharanon หรือว่าครูโสมกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เช่นเคยนะคะเราก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมค่ะหนังสือเรียนแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ยังมีสมุด วันนี้เตรียมดินสอ 2B ให้เรียบร้อยให้พร้อมนะคะ แล้วก็ยางลบด้วยเหลาให้แหลมนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคัดลายมือกันนะคะ การคัดลายมือนะคะเรามาทราบตัวชี้วัดกันก่อนค่ะอยู่ในมาตรฐานท 2.1 นะคะป 3/1 นะคะคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนั่นเองค่ะนักเรียนคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝึกปฏิบัติตามในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร เขาให้เราทำอะไรเราต้องทำตามนะคะลายมืออย่างไรที่ต้องสวยนะคะไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะคะ
เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่ สระหรือเครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ย สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือตัวบรรจงกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การฝึกคัดลายมือในระดับประถมศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเริ่มเรียนจำเป็นต้องมีแบบมีหลักการคัด ขณะนี้แบบตัวอักษรฝึกหัดคัดลายมือมีหลายแบบต้องพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสม ตามปกติการเขียนพยัญชนะไทยใช้เส้นตรงแต่จะใช้เส้นมนบ้างหักมุมบ้างแหลมบ้าง เมื่อลากเส้นเปลี่ยนทิศในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด มีหลักเกณฑ์คัดดังนี้ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะสระวรรณยุกต์เครื่องหมายต่างๆถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อนแล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษรโดยไม่ต้องยกมือ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะ จดเส้นบรรทัดบนและล่าง การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะส่วนบน จดครึ่งบรรทัด เส้นตัวอักษรเรียบสม่ำเสมอ ไม่หนักบ้างเบาบ้าง เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากัน คำในภาษาไทยเขียนติดต่อกัน และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทย เอาละค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้หลักเกณฑ์ในการคัดลายมือตัวบรรจงกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกคัดลายมือตามครูกันนะคะ เริ่มจากกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระกันนะคะ เริ่มจาก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระอัว สระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระโอ ไม้ไต่คู นักเรียนคะ ได้เห็นการเขียนพยัญชนะและสระกันไปแล้ว ต่อไปครูมีกิจกรรมเขียนตามเส้นประ มาให้นักเรียนฝึกเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เขียนตามเส้นประกันสวยงามหรือเปล่าเอ่ย นักเรียนต้องกลับไปฝึกเขียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ชมคลิปการคัดลายมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือให้สวยด้วยนะคะ หลังจากนี้ตั้งใจด้วยค่ะ ตัวอักษรเป็นยังไง หัวกลมก็ต้องเท่ากันนะคะ ตัวอักษรตัวไหนที่หัวกลมนะคะ ให้กลม ตัวอักษรที่เส้นตรงให้ลากเส้นตรงนะคะ สระอีสระอีลากอย่างไร ลากจากหลังไปหน้าแล้วก็กลับมาหลังนะคะถ้าเป็นสระอีก็ขีดข้างบนนิดนึงนะคะ ก็ลากให้ถูกต้องด้วยนะคะ หลายคนลากจากหน้ามาหลังแล้วก็ไปหน้าผิดนะคะ ต้องลากจากหลังไปหน้าแล้วก็มาหลัง ให้นักเรียนฝึกด้วยนะคะ และงานในวันนี้ให้นักเรียน คัด ตัวอักษรนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะกอไก่ถึงงอนกฮูกนะคะแล้วก็สระด้วยค่ะ นะคะลงในสมุดของตัวเองและ แบบฝึกหัดค่ะในแบบฝึกหัดของเราค่ะหน่วยที่20การคัดลายมือดูนะคะว่าอยู่หน้าไหน เปิดไปได้นะคะนักเรียนค่ะอยู่ในหน้า156น่าจะใช่เนาะหน้า156 55 56นะคะ คัดลายมือค่ะ เส้นด้านล่างนะคะเส้นหนาแล้วก็ไปจด เส้นประข้างบนนะคะให้นักเรียนคัด นะคะตาม แบบฝึกหัดในนี้นะคะนี่เป็นคำเสร็จก็เป็น ประโยคเป็นประโยคเสร็จก็เป็นเรื่องข้อความสั้นๆนะคะ วาฬนี้เรื่องวาฬนะคะวาฬนี่ไม่ใช่ปลานะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มทะเลนั่นเองนะคะ เรียนแล้วคัดลายมือให้สวยด้วยใครไม่สวยคุณครูไม่เอาให้คัดใหม่นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจนิดนึงค่ะฝึกคัดลายมือนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมส่งงานเข้าไลน์การบ้านภาษาไทยค่ะ เจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย